สีชมพู พุธสีเขียววันพฤหัสบดีสีส้ม ศุกร์เรา เสร็จแล้วก็เดินตกมาจนพระแม่ธรณี ผูกผ้าสามสีผู้หญิงผูก ขอต้อนรับสายบุญที่เดินทางมากับรถหมายเลข36ประจำวันเกิดแก้ปีชง อาทิตย์สีแดงจันทร์สี นะครับทำเผื่อกันได้ไหมมันก็ได้ แต่ไม่เหมือนกับที่เราทำด้วยตัวเราเอง เอาเรียนเชิญตรงจุดนี้เลยจ้ะ นะครับ เอาเรียนเชิญด้านนี้เลยจ้ะ สำหรับท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว ขอต้อนรับสายบุญที่เดินทางมากับรถหมายเลข36เรา เสร็จแล้วก็เดินตกมาเฉพาะแม่ธรณี ผูกผ้าสามสีผู้หญิงผูกสีชมพู พุธสีเขียววันพฤหัสบดีสีส้ม ศุกร์สีประจำวันเกิดแก้ปีชง อาทิตย์สีแดงจันทร์
ไปไหนกันครับ
จันทบุรีนี่แหละค่ะท่าใหม่จ้ะ
อำเภอท่าใหม่ หลังจากทราบข่าวแล้วเนี่ยเรายัง มีความเชื่อมั่นยังไงกับการแสวงบุญในครั้งนี้บ้างครับเรื่องของคิวรถ
มีความเชื่อมั่นค่ะไม่ได้เป็นปัญหาอะไรอะค่ะก็ยังมาแสวงบุญทุกปีค่ะ
ผมปกติแล้วเนี่ยการเดินทางตอนเรานั่งรถอะเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ก็ปกติเนาะ ก็ปกติก็แต่ก็แบบว่าถ้ามันคนมันเยอะสวนทางกันเงี้ยก็จะกลัวนิดนึงค่ะเพราะว่า เขาจะต้องมันเร็วอะเนาะ มันลงเขามันเป็นเนินด้วย
เออ อยากจะฝากบอกอะไรกับนักท่องเที่ยวที่เขาอาจจะทราบข่าวนี้แล้วเขาเกิดความกลัวไม่กล้ามาบ้างครับอยากบอกอะไรเขาบ้าง
ก็ ไม่ต้องกลัวค่ะเชื่อมั่นในโชเฟอร์แล้วกันก็มาช่วงที่ก็เช็คข่าวดูว่า ถ้าฝนมันตกก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้เพราะว่าบางคนเขาก็กลัวเนาะ แต่ก็อยากให้มาค่ะเพราะว่าได้มาสักการะ ข้างบนกันแล้วก็ เนาะมันเป็นการท่องเที่ยวของจันทร์นะคะก็อยากให้มากันเยอะๆไม่ต้องกังวลค่ะ <laughs>
หลังจากทราบข่าวแล้วเรายังมีความเชื่อมั่นยังไงกับการแสวงบุญครั้งนี้บ้าง
ยังไอ้นี่อยู่ค่ะยังเชื่อใจอยู่ค่ะก็คิดว่ายังมี รถพยาบาลอะไรยังแบบมีคอย support อยู่ค่ะ
ครับปีนี้มาเป็นปีแรกหรือยังไงฮะ
ปีนี้มาครั้งที่3แล้วค่ะ
ครับผมประทับใจยังไงบ้างครับที่นี่
เออ ที่ประทับใจเพราะว่าได้ขึ้นไปเราก็ได้ทำบุญอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ชอบบรรยากาศข้างบนค่ะอากาศเย็นดีค่ะ ค่ะ
ครับผม อยากจะช่วยแบบว่าประชาสัมพันธ์นิดนึงไหมเกี่ยวกับเรื่องของการแสวงบุญครั้งเนี้ยสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมา เชิญชวนนิดนึงแบบว่าใครที่ไม่เคยมา
คนที่ยังไม่เคยมาก็ลองมาดูนะคะมันสนุกมากๆเลยค่ะ มันก็สิ่งดีค่ะ
เบรกนะฮะ เบรกมันร่อนมันหมดนะคืออันนั้นก็มันจริงๆแล้วเบรกมันคือเบรกมันใหม่อ่ะถ้าเราลงแล้วเราเหยียบเบรกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็สามารถที่จะร่อนได้เบรกมันร่อนมันอะไรนี้ก็คือนั่นแหละครับ ตอนนี้
ทีนี้หลังจากที่เกิดเหตุมาแล้วเนี่ย คือมาตรการป้องกันของทางคิวรถ วงเนี่ย
ไปก่อน
เรามีมาตรการที่เข้มแข็งหรือว่ายังไงบ้างคะ
<coughs> มาตรการคือพวกนี้เราจะประชุมทีมทุกหน่วยงานนั้นระบบข้าราชการคือจะเข้ามาประชุมแล้วก็ชี้แจงให้คนขับ
อืม
ได้รับรู้ครับ
อืม
ว่า อันเนี้ยเราจะเริ่มจะเข้มงวดแล้วนะ เบรกคุณจะต้องเช็คตลอด
ทุก
ทำ
เท่าไหร่คะ
ทุก7 วันฮะ
7 วันตรวจเช็คระบบเบรก
ครับ ครับ
ยาง
ใช่ครับแต่ยางโดยมากแล้วเนี่ยที่เปลี่ยนนะเขาก็เปลี่ยนมาใหม่ทุกคันนะวิ่งก็ยังแต่ก็เริ่มเปิดงานนะทุกคันที่จะเปลี่ยนยาง ทุกคันเบรก ช่วงล่างอะไรพวกนี้ต้องเช็คก่อนขึ้นเขาตลอดเลย
แล้วคนขับอะคะคนขับเนี่ยเราต้องเปลี่ยนยังไงพักกี่ชั่วโมงพักหรือว่าไงคะ
อ๋อ คนขับเนี่ยก็ <coughs> ขับ8 ชั่วโมง
ถึงจะพักเปลี่ยนใหม่
ครับคือเปลี่ยนใหม่ทุก8 ชั่วโมง
ทุก 8 ชั่วโมงต้องเวียนใช่ไหม
ครับต้องเวียนกัน คือ24 ชั่วโมงเนี่ยเราก็ขับคนละ8 ชั่วโมงไงตรงนั้นก็ไปพักผ่อน พอหมดไป8 ชั่วโมงปั๊บก็มา
สามกะ เขาก็เป็นสามกะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ครับ หลังจากที่เกิดเหตุในวันนี้ครับอยากจะทราบว่ามาตรการในการดูแลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อก็เรื่องรถแล้วก็ตรวจสภาพนะครับตรวจสภาพรถทุกอาทิตย์นะครับ รถทุกอาทิตย์ครับ คือตรวจเบรกตรวจ ช่วงล่างตรวจยางตรวจแล้วเราจะตรวจทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละ1 ครั้งครับ
ครับ ในเรื่องของยางนะครับที่มันเป็นดราม่ากันในวันนี้คือจะให้ความเห็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ คือยางอ่ะของแม็กซี่เนี่ยผมก็ใช้มา20 กว่าปีแล้วไม่มีปัญหาเลยนะครับเขาก็ดีฝนตกอะไรพวกนี้เขาจะเกาะถนนดีมากเลยมากครับยางแม็กซี่ขอบ18นะครับของแม็กซี่ ที่ใช้กันมา แต่วันนี้ ก็ ครับมันอาจจะ ยังไงอะเนาะ ความเลินเล่อของคนขับรถหรือว่าความประมาทคึกคะนอง ครับ ที่ผิดพลาด
แล้วหลังจากที่เกิดเหตุวันนี้ไปแล้วทางคิวรถหรือทาง
ครับ
มีมาตรการการป้องกันแก้ไขอย่างไรบ้างคะ
อ๋อครับตอนนี้ก็วันนี้ก็ไปประชุมกันนะฮะ ทุกหน่วยงานนะครับทุกหน่วยงานที่ประชุมก็มาตรการการป้องกันของเราก็จะเน้นกับ
ค่ะ
<coughs> มาตรการการป้องกันคือการขับรถก็คนละ8 ชั่วโมง นะครับ คนละ8 ชั่วโมง ได้8 ชั่วโมงก็เปลี่ยนมีคนมาเปลี่ยนคนขับใหม่ได้8 ชั่วโมงก็มาเปลี่ยนคนขับอยู่ตลอด ในแต่ละวันนะครับ
อยากจะให้ช่วยสร้างความมั่นใจให้กับทางผู้แสวงบุญนิดนึงนะ
ก็ครับตอนนี้ความมั่นใจก็มันก็เราก็ทำมาทุกปีนะก็ทำเหมือนกันทุกปีทุกปีมานะครับ อันนี้คนขับอันนี้ก็คือเป็นคนขับที่ว่าคงจะขับมาปีนี้ปีที่สองอาจจะคึกคะนองหน่อย แล้วก็ ทุกคนที่ขับมาเนี่ยอย่างน้อยๆจะมี 3-4 ปีขึ้นไปแล้วที่ว่า เรียบร้อยไม่คึกคะนอง หรือว่าคนมีอยู่ไหนคือวัยรุ่นก็จะคึกคะนองนะครับก็พยายามห้ามนะครับ พยายามห้ามพยายามบอกอะไรตลอดเวลาครับ